อ่านี่แล้วก็จะบอกต่อไปอีก อ่าเมื่อเช้านี้ อ่าเดี๋ยวดูนี่นี่เดี๋ยวดู แล้วก็นี่นะ ปล่อยข่าวจะโจมตีนี่ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
ครั้งก่อนก็ทิ้งแล้วนะ
ใช่ค่ะคนนี้มาอีก
ไอ้สำนักข่าวอะไรนี้หรือเปล่า
Fresh News
ไอ้ครั้งก่อนที่บอกจะโจมตีบ้านฮุนเซนน่ะ
ครั้งก่อนไม่แน่ใจเอาก็ Fresh News เหมือนกันนั่นแหละค่ะไอ้เครื่องไอ้เครื่องบิน
ฮะ
เอทีหก
เออใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
ไอ้ครั้งก่อนน่ะ
ก็ Fresh News นะ ถ้าจำไม่ผิดอะค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าไปซื้อเครื่องมา เอ ที หก
ค่ะ
ซื้อขีปนาวุธจากเกาหลีมี จี พี เอส
อืม
กำหนดพิกัดจะวางกำลังสายข่าวเข้าไปที่บ้านฮุนเซนฮุนมาเนตแล้วจะเอา เอฟ สิบหก เอาไม่ใช่ เอ ที หก บินเอาขีปนาวุธเกาหลีเข้าไปโจมตีลอบสังหารฮุนเซนบนฮุนเนตให้มันจบเรื่องไป ซึ่งทำให้สถานทูตเกาหลี เข้ามาปฏิเสธ เอามาจากไหน ไม่ได้ขายให้ ไทยเลย จำได้ไหม
จำได้ ค่ะ
เป็นตุเป็นตะมาทีหนึ่งแล้ว ขนาดฮุนเซนยังต้องปฏิเสธข่าวของตัวเองเลย
อืม
นี่ อันนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้ปล่อยข่าว และทำผู้คนตกใจเองเนี่ย นี่ถ้าเป็นสำนักข่าวในประเทศไทยน้องคิดดู สมมติสำนักข่าวแห่งหนึ่งของประเทศไทย เมคข่าวนี้ขึ้นมา ตอนเช้าเนี่ยจะถูกจับทันที ก่อให้เกิดความแตกตื่นในหมู่ประชาชนเอามาจากไหน เชื่อพี่ไหม
อืม
แต่สื่อของเขมรสามารถทำได้เป็นเรื่องเป็นราว อัดเต้าขึ้นมาเองแล้วก็ประกาศถ่ายทำข่าวการอพยพเอง สถานการณ์ตึงเครียด เช้านี้มาลีแถลงสถานการณ์สงบ
อืม
อาจจะไม่ทำอะไรเลย สังเกตไหม อ่าห้าโมงเย็นออกข่าวเองเลยไทยได้มีการอพยพนักเรียนประกาศหยุดเรียนในต่างๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ บอกว่าโรงเรียนน่ะปิดส่งนักเรียนกลับบ้าน ทางการไทยอ่ะสั่งเตรียมอพยพประชาชนที่อยู่ที่บ้านด่าน ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ไปยังพื้นที่ปลอดภัย
อืม อ่า
ตามรายงานระบุว่ากองทัพไทยได้วางแผนโจมตีกัมพูชา มีการระดมกำลังทหารอาวุธหนักและยานยนต์หุ้มเกราะหลายคันไปยังพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
นั่น
เพื่อเตรียมจะรุกรานดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาอีกครั้ง
อืม
บอกถึงขั้นว่าเนี่ยค่ะ กองทัพไทย เอ่อ คือเขาบอกว่าเขามีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกว่ากองทัพไทยได้วางแผนจะโจมตีกัมพูชาเมื่อคืนวันที่ สิบสาม
แล้วเมื่อเช้าที่ผ่านไปแล้วนี่สายแล้ว
เช้า สิบสี่ สิงหาคม
แล้วมันเกิดไหมไอ้ภาพไม่ใช่อันนี้ภาพไทย เออ
ไม่เกิด
เมื่อเช้ามาลีแถลงสถานการณ์สงบดี
ใช่ค่ะ แถลงตอน เจ็ดโมง
เอาเมื่อคืนนี้สำนักข่าวเฟซเดียว รายงานข่าว ผู้คนกัมพูชาในพื้นที่ได้อพยพเอารถออกมากันจ้าระหวั่นเลยสถานการณ์ตึงเครียดเป็นอย่างยิ่ง
อืม
หลอนอะไรวะเนี่ย ฮะ หลอนอะไร
อืม
นี่ นี่ไง อพยพใหญ่เลย คืออยากจะมีสตอรี่แบบเราวันก่อนน่ะ วันนั้นเนี่ยมันสื่อสารผิดพลาดของเรา ทางผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันบอกว่าให้เตรียม
ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยตอนเช้าทหารไทยเหยียบกับระเบิด
ก็เลยคาดเดาว่ามันอาจจะมี
วันที่สิบสอง อ่ะก็เลยบอกให้เตรียมแต่บังเอิญบางคนมันพูดปากต่อปากไงน้อง
แล้วบางคนเขาบอกว่าเขาว่าอยู่ไกล เขาอพยพช้า ดังนั้นถึงจะบอกให้เตรียมอ่ะ
กูไปก่อนละ
ใช่
ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนี่
เพราะว่าทุกคนกังวลหมดอะค่ะ
อ่ะก็ยังเตือนในกองทัพภาคที่สองบอกสถานการณ์ปกติ
ค่ะ อย่าตื่นตระหนก
นั่น อ่าวันรุ่งขึ้นเมื่อวานนี้สิบสาม อยากจะมีสตอรี่นี้ไว้ เต้าข่าวขึ้นมาเองเลย เห็นไหม <laughs> อ่าน้องคิดดู ถ้าสมมติว่าเกิด อ่าเป็นพี่ คืนวันนั้นได้โพสต์ว่า ได้ทราบว่า กัมพูชาเตรียมจะเปิดฉากโจมตีเข้ามาที่นี่นะ ได้มีการ สั่งอพยพผู้คนอะไรยังไง อ่าป่านนี้ สบทกมาควบคุมตัวพี่แล้ว เชื่อพี่ไหม ฮะ <laughs> ไม่ก็ต้องถูกเบิกประจานเลยปล่อยเฟกนิวอย่างวันนี้เป็นคนชั่วช้าสามาน ขายชาติ เชื่อไหม
โดนดำเนินคดีข้อหายุยงปลุกปั่น
แต่นี่ ไอ้นี่ปกติเลย
ค่ะ